ใช่ค่ะแม่ค้าออนไลน์ค่ะแล้วก็เป็นขายปลาหมึกด้วยค่ะแล้วก็
อืม เออ
แป้ง
ทำหลายอย่างขายแป้งด้วยค่ะ
ก็บังคับให้พี่ขายแป้งให้ตลอดเวลา ก็คือแบบมาดามฉันก็หันมาแล้วฉันก็ต้องหยิบตลับแป้งนางมาซับโอเคพอใจยังพอใจยัง
พอใจแล้ว
เออพอใจแล้ว
ในกองก็ใช้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ในกองก็ใช้ด้วยค่ะ
เป็นไงคะอีกหนึ่งบทบาทใหม่ของพิ้งกี้ในบทบาทแม่ค้า
ใช่ สนุกดีค่ะตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาตอนแรกไปตลาดแล้วก็เจอพี่อาร์ตวสุเขาก็ ให้เราเป็นเหมือนพ่อค้าหมูกับพ่อแม่ค้าปลาหมึกอ่ะ
อืม
แล้วก็ขายแล้วก็ มันก็จะเป็นเหมือนจุดที่ทุกคนไปถ่ายรูปกับเราได้แล้วก็ไปซื้อปลาหมึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นเราก็เป็นแม่ค้ากันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะมาดามเนาะ <laughs> จริงๆนักแสดงเป็นงานรองค่ะนักแสดงอาจจะเป็นงานรองอะไรอย่างเงี้ย
เขาบังคับให้พี่ขายของตลอด ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ขายดีจนมีลูกค้าเหมือนแบบอยากจะซื้อจากพิ้งกี้ตลอด
โหอันนี้คืออาจจะเป็นภาพใหม่ละค่ะก็คือปกตินักแสดงไม่ค่อยมาขายเต็มตัวค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าเรายืนแบบ 5-6 ชั่วโมงต่อวันอะก็คือขายจริงๆไม่ได้แบบว่า ก็คือขายจริงๆเลยค่ะแล้วก็กลายเป็นว่ามีแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาสร้างเขาเรียกว่าให้ตรงนั้นมันมีเป็นจุดที่มีคนมาเยอะๆอะค่ะอาจจะเป็นอาชีพในฝันเลย
อืม
อาชีพในฝันแล้วก็เป็นอาชีพที่สนุกแล้วก็เป็นอาชีพที่ เรารู้สึกว่ามัน enjoy อะ
อืม
วันหนึ่ง
enjoy มาก
อันนี้คือมันจริงจังแค่ไหนกับการเป็นแม่ค้า
ขาย
จริงจังค่ะจริงจังไม่ได้เล่นเล่น
ปลาหมึก ก็คือไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์
จริงจังค่ะ
TikTok ก็คือพิ้งกี้ก็คือหมักปลาหมึกเองเลย
จริงจังขายแป้งด้วยแล้วก็ขายปลาหมึกด้วยแล้วก็ให้เห็นกันหน้าเตาไปเลยว่าเออใช้แป้งแล้วก็ทอดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าอาชีพแม่ค้าก็คือได้เงินเยอะกว่านักแสดงแล้วตอนนี้
ไม่จริงๆเราว่าการเป็น part แม่ค้ามันเป็น part ที่นักแสดงทุกคนเป็นหมดแล้วตอนนี้ถ้าสังเกตว่าในไลฟ์สดทุกคนก็นี่ก็ขาย
ค่ะ
นี่ก็ขาย
ก็พยายาม
กี้ถ้าคนจะไปติดตามร้านเราต้องได้ติดตามได้ที่ไหนบ้างยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือไปที่ตลาดปลาบางแสนได้ค่ะแล้วก็ มีสาขาที่เขาแบบเหมือนไปเปิดอีกอะค่ะก็
โอ้
ล่าสุดมีที่จอร์จแฟร์ด้วยค่ะใช่ค่ะ
โอ้ใกล้ๆใกล้
เราขายเป็นชายเหรอครับพิ้งกี้เองไงฮะ
ขายด้วยค่ะ
เออ
จ๊อดแฟร์สาขาไหนครับ
สาขาแดนเนรมิตค่ะ
ไปสาขาไหนถึงได้เจอพิ้งกี้
ไปสาขาตลาดปลาบางแสนนะคะถ้าเกิดเดือนพฤศจิพร้อมเจอพี่อาร์ตประสุทธิ์ด้วยเพราะว่าเขาไปขายหมู
อ่า
กรอบที่เขากางเต็นท์เลยก็เจอกันแบบเนี่ยค่ะที่พฤศจิกายน
อ่า เออไม่งั้นถามรายได้พิ้งกี้ด้วยความที่เป็นพิ้งกี้ไปปิ้งเองรายได้มันดีมั้ย
โอ้
ต่อวันขายได้เท่าไหร่
อ่ะจริงๆให้พนักงานอยู่ได้ล่ะค่ะพนักงานเขาก็อยู่กันได้แล้วก็จริงๆทอดปลาหมึกจริงๆมันเหมือนมัน ตัวหนึ่งเออเดี๋ยวก่อนนะต่อวันมันน่าจะประมาณ100 กว่าตัว มี100กว่าตัวมากสุดก็100-200อะค่ะคือมันมากสุดได้แค่นั้นเพราะว่าเตาเรามี2เตา แล้วเราก็พื้นที่เราน้อยเราก็ไม่สามารถ เตายาวได้อะค่ะก็เลยได้แค่มากสุด4ตัวต่อรอบก็เลยขายไม่ได้แบบโอ้ได้เยอะขนาดนั้นก็ปกติค่ะ
จริงๆ จริงๆมันขยายได้อีกไหมอะพิงกี้แบบว่าเหมือนแบบอีกรูทนึงเลย
มัน เนื้อที่เราน้อยตรงนั้นนะคะมันเป็นเหมือนแบบ ให้คนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้มากแต่ว่าเราเน้นการได้เจอคนแล้วก็ได้มาถ่ายรูปกันแล้วก็เหมือนปลาหมึกตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอกระแสมันดีแบบอยากจะใจอ่อน ให้ลูกค้าแบบว่าขยายร้านให้มันมากกว่าเดิมไหมครับเออ
เปิดแฟรนไชส์เพิ่มมากขึ้น
หนูว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาให้แบบเหมือนให้มันดีที่สุดแล้วก็จริงๆทุกวันนี้ก็มีหลายๆท่าน ขับรถมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาซื้อปลาหมึกอะค่ะ ก็แค่ได้เจอเราก็ดีใจแล้วเหมือนเขาก็มาเหมือนให้กำลังใจแล้วก็ให้ซื้อปลาหมึกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ
เรียกว่า งานก็ปังรักก็รุ่งใช่ไหมคะพิงกี้
อ่ะไม่อ่ะพี่
ใช่
เอ้ย
ขออนุญาตถามเลย
เออ
ให้มาดามตอบได้ไหม
เออเวลาตอบก็ได้
อ่ะมาดามตอบถ้ามาดามตอบได้ช่วยได้พี่ไม่ติด
เออ
พี่ถามกันเรื่องพี่ตุ้ยเลยสรุปแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
เขาระบุชื่อเลยอ่ะ
เออ
อันนี้เขาสัมภาษณ์รวมไหมเนี่ย
ไม่ได้ขออนุญาตพี่เอาสั้นๆพี่อยากรู้
เออ ขออนุญาตเลยขออนุญาต
สัมภาษณ์รวม
พี่ลุ้นมาก
อันนี้เราถามอะไรนี่เรากุมารไหม
ให้เขาตอบเอง
เออ
กุมาร ไม่ตอบเรื่องอื่นเนาะ
พิงกี้ตอบได้เท่าที่จะตอบก็ได้ค่ะ
ตอบได้เท่านี้แหละค่ะ
อ่ะไม่ถามแล้วกันเรื่องตอนนี้ความรักเป็นไงบ้างสำหรับตัวพิงกี้เองมองความรักยัง
อ่ะความรัก
ความรักดีความรักดีค่ะก็คือได้พลังงานมวลความรักเยอะ
ไงบ้าง
แล้วก็ทำให้สดใส อย่างนี้ได้ก็คือมวล
โอ้
โอ้โหมาดาม
มาดามรู้ยิ่งกว่า
ตกใจเลย
ก็
เราอีก
เขาไม่เคยพูดนะ
ไม่มวลความรักไง
อ่า
มวล
จากทุกคน
ใช่
นะ
มวลความรักจากมาดาม
อ่าว่ายายายา
อ่ะแสดงว่ามวลความรักคนนั้นคือเขาร้องเพลงเพราะไหมครับ
ใครคะ
มวลความรักอันนั้นอะที่ได้รู้สึกว่าพลังดีๆเขาร้องเพลงเพราะไหมครับ
ใครอะมาดาม
แค่เธอร้องเพลงเพอเหรอ
ใช่ใช่ครับ
พอค่ะ
เออ
อ่าให้แค่
มวลความรักดีไหมคะ
เออ
ดีค่ะ
เออ
เอ้า
แสดงว่าตอนนี้ก็คือยัง
เกรงใจเกรงใจทุกคนเนาะ
ตอนนี้ก็ถือว่าพิงกี้เปิดใจมากขึ้นใช่ไหม
อุ้ย ไป หนูก็พูดต่อไม่ได้เลยเนี่ยทุกคน
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิงกี้เนี่ยอาจจะไปดูหนังกับ FC ใช่ไหมอาจจะไปที่ชลบุรีบ้างหรืออาจจะแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปที่ภาคอีสานอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวรอประกาศวันนะคะแล้วก็รอทีเผลอนิดนึง
อ่า อ่า
อืม
แล้วก็แอบถามเรื่องความรัก
อ่า
เผื่อจะหลุดปากแบบเมื่อกี้ค่ะ
แล้วมวลความรักไปด้วยไหมครับมวลความรักที่เรา
รอ
มีความรักไปด้วยเปล่า
ว่า
รอตอบไปที่ชลบุรี
มวลความรักไม่รู้แต่มวลสารในกุมารวันนี้แสดงอิทธิฤทธิ์แน่ๆทุกโรงภาพยนตร์
อ่ะพิงกี้นะณตอนนี้หัวใจชุ่มฉ่ำเนาะ
ชุ่ม
ชุ่มฉ่ำเหมือนผิว
ชุ่มฉ่ำหรือชุ่ม
เดอ
หน้าที่ทาแป้งที่เขาขายอยู่
อันนี้คือเป็น ล่ามแปลค่ะ ตอบให้หน่อยนะ
เขาบอกว่าให้คิดเอาเองค่ะ
เออ
เออ
อ่ะไม่งั้นถามมาดามปันนี่คิดเหมือนที่ทุกคนคิดไหมครับ ที่ใน TikTok ลงเรา
อืม
พยักหน้าพอพยักหน้าพอใช่ไหมครับ
ไป
อืมอืมอืม อ่ะ
อย่าเลิกลักเลิกลัก
ไปละ
เออ
เหงื่อแตกต้องซับแป้งแล้วนะไปนะไปนะ
นะคะ โอ้โห
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายอยากพิงกี้ขอบคุณหลายคนค่อนข้างยินดีกับสิ่ง
นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา ว่าเรารู้สึกว่า
ขอบคุณทุกคนเนาะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีแล้วก็ขอบคุณสำหรับการซื้อปลาหมึกด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากทุกวันนี้ไลฟ์สดอยู่ก็ไปเจอมวลสารความรักได้ในนั้นนะคะไลฟ์ตั้งแต่เช้าแล้วก็กลางคืนค่ะเจอได้ทุกรอบเลยค่ะ
โอเคครับ
ภาพยนตร์เรื่องกุมารด้วยนะคะเข้าโรงแล้ววันที่21นี้ค่ะ
อ่ะแต่เขาช่วยย่างด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เขาช่วยย่างด้วยใช่ไหม
เขาช่วยย่างไหม พี่อยากรู้เขาช่วยย่างไหม
กุมารน่ะเหรอ กุมารเขาตามพิงกี้อยู่แล้วค่ะ เขาตามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยกุมารไปคุ้มครอง
เรียกว่าแบบพี่ตุ้ยต้อง happy ดีใช่ไหมคะ
จะเอาให้หลุดให้ได้
ถ้าพิงกี้บอกว่าใช่พี่จบเลย
ใช่เลย
ไม่มีทางได้ยินทำงานด้วยกันมาไม่เลยค่ะเต้น TikTok อย่างเดียว
อ่ะแสดงว่ามาดามปันนี่ก็เพิ่งได้ยินวันนี้ว่า
ก็พร้อมๆกับทุกคนเนี่ยค่ะเพราะปกติทำงานพี่ก็จะไม่ถามเรื่องส่วนตัว
อ๋อแต่มาดามปันนี่ดูเลิ่กลั่กนะครับ
พี่เลิกลักอยู่แล้ว